สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมนะครับ Ben PTN นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาเดินสายไฟนะครับผมทั้งชุดเลยนะครับของ Sonic นะครับผมนี่นะครับ จากที่ผม ติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ผมจะมาเดินสายไฟนะครับผม สายไฟนี้นะครับเป็นสายไฟที่เบิกจากศูนย์เลยนะครับ ก็คือ 1 ชุดเลยนะครับผมศูนย์แบบศูนย์ Honda เลยนะครับไม่ได้ตัวแทนนะครับ ไปขอเบิกที่ศูนย์เลยนะครับผม ราคาก็ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆเดิน ระบบสายไฟนะครับว่า ไล่ยังไงนะครับผมให้มันง่ายนะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องหลงนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม นี่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ สายนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะประกอบนะครับ เพื่อนๆก็เอามาลอดตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อาจจะทำ ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมคนเดียว นี่ครับผมใช้ชุดนี้นะครับ ชุดหลัง สอดมาช่องนี้ก่อนนะครับโอเคครับ นี่ครับ สอดขึ้นมา ก่อน นี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นหมุดที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ หมุดตัวนี้นะครับ เพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆเอาขึ้นมาเสร็จนะครับ เพื่อนๆเอาหมุดสีน้ำตาลตรงนี้นะครับผม แบ็กไปในตรงนี้ก่อนเลย แบ็กไปตรงเดือยนี่ก่อนเลยนะครับผมก็คือมั่นใจแน่ๆแล้วครับว่าอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ครับ แบ็กไปเลยพอเราแบ็กเสร็จนะครับ ชุดหลังนี้ เราค่อยมาทำก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินชุดหน้าก่อน ชุดหน้านะครับ เพื่อนๆสังเกตตรง ยางหุ้มตรงนี้ให้ดีๆนะครับ ยางหุ้มตรงนี้นะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เดือยเนี่ยมันเป็นตัวรับสายไฟนะครับผมนี่เห็นไหมครับ พอเราอาจจะมืดหน่อยนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เนี่ยพอเราใส่ตัว สาย ใต้นี้เสร็จนะครับ เราก็โยงสายตรงนี้นะครับผม นี่นะครับโยงขึ้นมา แล้วเพื่อนๆก็จะเห็น เดือยสีดำตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆก็แป๊กเข้าไปกับรูตรงนี้เลย เนี่ย รูที่ผมชี้นะครับผมก็คือเรามั่นใจได้เลยว่าอยู่ตรงนี้แน่นอน เดี๋ยวนะครับแป๊กให้ก่อน โอเคพอแป๊กเรียบร้อยนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ สายมันก็ เนี่ย จะลอดประมาณนี้เลย พอเราแป๊กตรงนี้เสร็จ เราก็เอาพวกสายพวกนี้นะครับมาเดิน ติดกับพวกโครงหน้าอีกทีหนึ่ง ชุดนี้นะครับเราก็แยกไปทางขวานะครับผมก็คือ มองไม่เห็นนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับเราก็เอานี้มาใส่ตรงเดือยนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็คือชุดทางขวานะครับชุดหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นตัวรัดตอนเราประกอบชุดสายไฟเรียบร้อยนะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแป๊กสีขาวตัวนี้นะครับเราก็มาแป๊กเอาตรงรูนี้นะครับผม ตรงนี้เลย นี่ เข้าไปเลย นี่ครับ ก็คือเป็นอันเสร็จตัว ล็อกสายมันก็คือ ตรงนี้นะครับแต่เรายังไม่ล็อกก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ประกอบชุดสาย ไฟนะครับผม พอเราทำข้างหน้าเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น ตรงกลางนะครับผมตรงกลางตรงนี้นะครับมันก็จะมีแค่ สายที่ไปยัง ตัวเซ็นเซอร์ ของวาล์วน้ำนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสายพวก ขดลวดนะครับผมแล้วก็สายสวิตช์เกียร์นะครับผม เรามาพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ พักไว้ตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็เป็นสาย คอยนะครับก็คือนี่ต่อกับหัวคอยตรงนี้นะครับ นี่ครับ ต่อตรงหัวคอยตรงนี้ นี่ครับผมต่อเข้าไปส่วนตรงนี้เป็นตัวลงกาวนะครับผมให้มาลงกาวกับตัวขั้ว ตรงนี้เลยขั้วกับ คอยไฟได้เลยนะครับผมก็คือตรงนี้มันลงกาวได้เลย หลังจากนั้นนะครับเราก็มาไล่ ตัวนี้ต่อนะครับตัวตรงกลางนี้เอาตัวรัดนี้ออกก่อนนะครับ ลำบากนิดนึงครับเพราะว่าผมจับมือเดียวด้วยอะไรด้วย นี่ครับ แล้วก็ใส่สายเข้าไป ปุ๊บนี่ แล้วก็ล็อก หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆสายนี้มันจะอยู่ใต้ถังน้ำมันนะครับเพื่อนๆก็ลอดเข้าไป ลอดเข้ามาทางนี้เลย นี่ ลอดแบบนี้นะครับนี่มันจะอยู่ใต้ เหล็กยึดถังนะครับผมแล้วเพื่อนๆสอดเข้าไปบริเวณตรงนี้นะครับ นี่สอดเข้าไปตรงนี้ให้มันทะลุออกมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ถ้าว่ามันมีโชคอยู่มันจะยากนิดนึงนะครับแต่ที่มันไม่มีโชคก็เพื่อนๆก็ ทำแบบสบายๆได้เลย นี่ อาจจะภาพไม่ค่อยนิ่งหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ถือ มือนึงแล้วก็ถ่ายมือนึงนะครับผม นี่สอดมาเลย นี่ครับ พอสอดมาเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆพามาเข้าตรงนี้ด้วยนะครับนี่ตรงร่องเล็กๆตรงระหว่างตรงนี้นะครับ ให้มันเข้ามาข้างในอันนี้นะครับให้มันอยู่แบบนี้ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ต้องเอาชุดพวกนี้นะครับ ลอด ช่องนี้มานะครับผม ลอดมาทั้งชุดเลย นี่ เอาขั้วบวกเข้ามาก่อนปุ๊บ ยากนิดนึงนะครับ ผมจับมือเดียวมันไม่ถนัดนะครับ ครับนี่ เอาเข้ามาให้หมด ปุ๊บ นี่เอาเข้ามาเลย ทุกอย่างเลยนะครับเอาเข้ามาให้หมดดันเข้ามา ครับ นี่พอดันเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นตัวนี้เป็นตัวล็อกสายอีกอันนึงนะครับก็อ้ามันออกมา แล้วก็พาสายนี้เข้าไป แล้วก็ล็อกมัน นี่นะครับ พอล็อกมันเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเจอชุดหลังชุดหลังนี้ก็จะมีที่ต่อก็คือมีตัวแผ่นชาร์จนะครับแล้วก็ดีเลย์ไฟเลี้ยว แล้วก็ กล่องไฟนะครับส่วนใครที่มีสตาร์ทมือนะครับ บริเวณสวิตช์สตาร์ทมือรีเลย์สตาร์ทตรงนี้ก็ใส่มันจะมีของสายสตาร์ทมือแต่ของเป็นสตาร์ทเท้าก็ไม่ต้องใส่มานะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ ลากสายมันขึ้นมา นี่ครับ ให้มันพาดไป ตรง กล่องแบตนะครับ ไอตัวที่พาดกล่องแบตก็จะมีแค่ไอชุดรีเลย์ชุดนี้นะครับผม เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวผมประกอบตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับประกอบเข้าไปก่อน ปั๊บนี่ พอประกอบเสร็จปั๊บเพื่อนๆก็ จัดเป็นระเบียบต่อแล้ว มาเอาไอ้ชิ้นตรงนี้นะครับ ประกอบเข้ากับแผ่นชาร์จนะครับผม ตรงนี้เลย แล้วก็ ปิ้นนี้มันออกมานิดนึงนะครับ แล้วเราก็แป๊กเข้าไปนี่ นี่นะครับแป๊กเสร็จก็เอาลูกยางนี้คุม นะครับ มันมืดนิดนึงนะครับเพื่อนๆนี่ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ก็คือเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็จะเหลือ สายแบตเพื่อนๆก็เอามา นี่เป็นกล่องฟิวส์นะครับเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าเขาให้ฟิวส์มาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมแกะดูแป๊บหนึ่ง เพราะว่าของใหม่นี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้ครบมาเลยหรือเปล่านะครับ โอเคมีฟิวส์เรียบร้อยเลยนะครับ เราก็มั่นใจแล้วว่าโอเคละ มีฟิวส์เราก็ประกอบ ล็อกไว้ตรงนี้ได้เลย เขาทำไว้ให้เราแล้วนะครับที่ตรงกล่องแบตนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว ขั้วสีแดงนะครับ นี่ครับ เราก็ล็อกไปได้เลย อีกอันหนึ่งนะครับ โอเค นี่นะครับพอเราล็อกตรงนี้เสร็จนะครับผม ฟิวส์นะครับไอสายขั้วบวกนะครับขั้วบวกสีแดงๆนี่ครับผมพร้อมกับสายไอตัวที่จะใส่ปลั๊กของกล่องไฟนะครับให้เราลอดมาตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับผม เนี่ยลอดไปเลย ลอดไปหนึ่งเส้นนะครับผมพอลอดมาแล้วก็จะเห็น นี่เลย ก็จะเห็นปลั๊ก ที่ใส่สำหรับกล่องไฟนะครับผม แล้วก็ขั้วบวกอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ฟิวส์อีกตัวหนึ่งของขั้วบวกก็ โยงมาแล้วก็มาล็อกกับตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไอสายนี้เราก็จัดอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เราค่อยทำการแพ็คทีหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ตอนนี้ผมก็แค่จะมาทำให้เพื่อนๆดูก่อนเดี๋ยวผมต้องจัดระเบียบ ให้มันเป๊ะอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าผมทำคนเดียวแบบนี้มันดูไม่สวยเลยนะครับเพราะว่ามันไม่เรียบร้อยนะครับผมแต่ผมจะให้ดูว่าการที่เราจะใส่สายมาลอกเข้ารูไหนโผล่ยังไงนะครับนี่ครับผมก็ ถ่ายให้เพื่อนดูไว้ก่อนนะครับเผื่อบางคนนะครับ กำลังปั้นแล้วเดินสายไฟไม่ถูกนะครับว่าเดินยังไงนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาสรุปเลยนะครับว่า ตั้งแต่ที่เราทำมามีอะไรบ้างนะครับก็คือ นี่นะครับ อันดับแรกเลยก็คือสายไฟใช่ไหมครับเดินมานะครับ เอาหมุดมาล็อกตรงนี้นะครับ ไอ้นี่ก็จะใส่พวกแจ็คไฟเลี้ยวอะไรต่างๆนะครับไฟหน้าโอเคนี่ตั้งไว้ก่อนนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เราก็เอามาร้อยกับตรงนี้นะครับแล้วก็แป๊กเข้ามาตรงนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะมีการใส่ ไฟหน้าปัดนะครับแล้วก็สวิตช์กุญแจ นะครับก็ตอนนี้สวิตช์กุญแจผมต่อไปแล้วนี่ครับแล้วก็ไว้แค่นี้ สาย ตรงนี้ก็เป็นสายแตรนะครับ แล้วก็ประกอบเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ หมุดมาแป๊กตรงนี้นะครับแล้วก็โยงไป ลอดใต้ท้องมานะครับ ลอดใต้ท้องมา แล้วก็ มาแป๊กตรงโครงตรงนี้1อัน ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกปลั๊ก พวกพัดลมอะไรต่างๆเดี๋ยวเราค่อยเสียบอันนี้ก็เซ็นเซอร์วาล์วน้ำ อันนี้เดี๋ยวค่อยเสียบก่อนนะครับ นี่ก็ตั้งไว้ก่อนอันนี้ก็เป็นแจ็ค ขดลวดกับสวิตช์ไฟเกียร์นะครับอันนี้ก็ตั้งไว้ก่อนนะครับ เราก็แป๊กเรียบร้อย แล้วก็ สายต่อกับคอยนะครับตรงนี้นะครับต่อเรียบร้อย สายกราวนะครับ ก็พามา ต่อติดกับโครงแล้วก็น็อตใช้น็อตคอยยึดนะครับผม นี่ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็โยงสายมาล็อกกับตรงนี้นะครับ ลอดใต้ถังน้ำมันนะครับผมแล้วก็ผ่าน ช่องที่เป็นน็อตยึดโช้คนะครับ ผ่านขึ้นมา แล้วก็มาลอดช่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ล็อก พอล็อกเสร็จนะครับก็ไต่มาเรื่อยๆแล้วก็เอาแป๊กนี้มาติดตรงโครงตรงนี้นะครับผม เสียบรีเลย์ไฟเลี้ยว อันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ของ เกจน้ำมันนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นแจ็คของ ไฟเบรกนะครับสวิตช์ไฟเบรกหลังนะครับ ก็นี้ตั้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็โยงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็สายขั้วลบนะครับตั้งไว้ก่อน ส่วนไอ้แจ็คนี้ก็เป็นไฟท้าย นี่ก็ตั้งไว้ก่อนนะครับอันนี้ ฟิวส์แบ็คเรียบร้อย สายตรงนี้ก็ต่อเข้ากับ ตัวแผ่นชาร์จเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็โยงสายขั้วบวก ลอดช่องนี้ นี่นะครับ ลอดช่องนี้ผ่านมาเรื่อยๆจนมันทะลุฝั่งนี้ ต่อเข้ากับกล่อง1อัน แล้วก็ ฟิวส์ติดตรงนี้1อันนี่นะครับเป็นแบบนี้ขั้วบวกก็นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ มาบอกวิธีการติดตั้งอาจจะไม่ ถ่ายให้ดูแบบชัดเจนนะครับเพราะว่าผมก็ทำคนเดียวมันไม่ค่อยถนัดนะครับก็ มีหยุดบ้างแล้วก็มีประกอบให้เพื่อนๆดูบ้างนะครับผมก็ยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผม ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงว่าอยู่ตรงไหนก็ค่อยทักมาใน คอมเมนต์ก็ได้นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม